ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ต้องนานแค่ไหน แต่ฉันก็ยังจะรักทุกลมหายใจ ไม่ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะร้ายจะดีแค่ไหน ต้องเจอกี่ปัญหามากมายเท่าไร ก็จะพร้อมฉันยอมเริ่มใหม่ อาจยังไม่ดีพอ เราอาจยังไม่เคยได้อย่างใจ อาจยังไม่มีอะไรที่แน่นอน ต่อให้รักเราเลือนลางแต่สิ่งที่ชัดเจนคือเธอ ไม่เคยลบ นี้จะเป็นอย่างไร ก็พร้อมจะรักต่อไป ที่รู้คือยังไม่สายฉันก็พร้อมเริ่มใหม่
ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายโอ้ลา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 โอ้ลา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 โอ้ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
จะอยู่ตรงนี้เพื่อทำทุกอย่าง อยู่เพื่อรักเธอ ไม่รู้ต้องนานเพียงใด ที่สองเราต้องเผชิญ จะเหนื่อยจะล้มลง จะหนักแค่ไหนคงมีสักวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปยังบ้านแม่วางเพื่อจะไปดำนากันค่ะ ตอนนี้เด็กค่ายอาสาพัฒนาทักษะชีวิตของเรานะคะจำนวนกว่า 10 กว่าชีวิตนะคะกำลังจะเดินทางไปยังแม่วางเพื่อไปดำนา เดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงน่าตื่นเต้นแค่ไหนแล้วเจอกันนะคะ
หลับตา สูดลมหายใจในยามเช้า อยู่ในสายลมอากาศดีๆเติมด้วยเสียงเพลงที่อยากจะฟัง ก็ยังชื่นใจจะขอมีความสุขจากนี้ลบเลือนวันเก่าไปสักที อะไรไม่ดีที่เคยพบเคยเจอ เป็นอดีตไปใจที่เค เคยเหนื่อยวันที่เคยเจ็บคงไม่จำเก็บไว้ ก็จะเริ่มใหม่วันใหม่ต่อจากนี้เริ่มใหม่เอาใหม่น่าจะดีเรื่องเก่าล้างมันให้ออกจากใจเลิกไปจำ ก็จะเริ่มใหม่วันใหม่ให้มันดีก้าวใหม่เดินใหม่อีกสักทีมีเช้าวันใหม่รอให้เริ่มใหม่ทำเรื่องราวใหม่ๆให้ดีๆ
เพราะฉะนั้น อาสาพัฒนาทักษะชีวิตหมายถึงการคิดหรือทำเพื่อปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่เดิมเพื่อดำรงชีวิตในแต่ละประจำวัน
ขอบฟ้าจากเป็นสีดำก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นสีทองไม่ต่าง
ก็ดีใจ ที่หัน ละอ่อนของเฮา มีความกล้าแสดงออกในการที่ ไปเข้าค่ายนะเจ้า แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
ผมรู้สึกว่าโครงการนี้จะดีมาก ผมก็จะส่งเสริมให้ลูกผมได้อยู่ในโครงการนี้ไปจนถึงม.6 และก็ ระดับอุดมศึกษาก็จะได้ก็จะปิ๊กมาสวเนาะเพราะว่า
มีเช้าวันใหม่รอให้เริ่มใหม่ทำเรื่องราวใหม่ๆให้ดีๆ